สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Black Panther Wakanda Forever กันดีกว่านะครับ ในวันพุธที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นวันที่หนังเนี่ยเข้าโรงภาพยนตร์กันแล้วนะครับผมก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ แล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่รีวิวออกมาดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพลาดผมรับประกันได้เลยว่าคุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วทีนี้เองเนี่ยนะครับเรื่องที่น่าสนใจในวันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรกันหลังจากที่ในคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดไปแล้วถูกไหมจากการเปิดเผยของตัวของผู้กำกับอย่างไรอันคุกเลอร์เนี่ยได้บอกมาแล้วว่าเนมอร์เนี่ยโหดขนาดไหนนะครับแล้วซึ่งเอามาเทียบกับตัวของแบบ Black Panther จริงๆแล้วความแข็งแกร่งเนี่ยเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ Black Panther เนี่ยนะครับผมถ้ามองกันในแง่ของความแข็งแกร่งนะถ้าทุกอย่างเป็นไปตามที่ตัวของไรอันคุกเลอร์บอกมาจริงๆอ่ะไม่มีทางเลยนะครับที่จะไปวัดความแข็งแกร่งกับตัวของนามอร์ได้ความแข็งแกร่งที่ไรอันคุกเลอร์ได้บอกมาเขาได้บอกว่านามอร์เนี่ยแข็งแกร่งอยู่ในระดับเดียวกับตัวของ Thor แล้วก็ฮักเลยถูกไหมล่ะครับยังไงถ้าชนกันตรงๆเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วด้านพลังนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยวากันดาดูจะมีสิ่งหนึ่งที่เหนือกว่าทาล็อกคานอยู่นะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันว่าเฮ้ย Wakanda กับ Talocan เนี่ยใครมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่ากันแล้วก็ใครดูจะได้เปรียบกว่ากันนะครับตรงนี้จริงๆเนี่ยนะครับผมถือได้ว่าพูดได้ยากนะเพราะเราเองก็ยังไม่ได้ดูหนังนะครับผมจริงๆถ้าถามกันในอิงกันตาม comic เนี่ยวากันดาก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำมากก็จริงแต่แอตแลนติสเองอ่ะก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆเหมือนกันนะครับแต่มันจะล้ำไม่คนละ way เพราะว่าอย่างแบบใน Wakanda เองอ่ะใน comic หรือว่าจะเป็นใน MCU เองก็ตามเนี่ยนะครับความล้ำของเทคโนโลยีเนี่ยดูจะเป็นเทคโนโลยีของมนุษย์บนดินไงเป็นเทคโนโลยีแบบเฮ้ยดูจะล้ำโลกเลยถูกไหมเอาไวเบเนียมมาทำนู่นทำนี่สร้างสนามพลังมี nanotech ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในที่ที่มีเทคโนโลยีก้าวล้ำที่สุดในโลกเลยนะครับผมอันนี้ใน MCU แล้วก็ใน comic ด้วยแต่ถ้าเรามาดูในฝั่งของ Atlantis เองเนี่ยนะครับผม Atlantis เน้นความ conventional มากกว่านะครับไม่ได้แบบว่ามีการพัฒนาเทคโนโลยีล้ำๆอะไรออกมามากมายเท่าไหร่แต่จะมีเทคโนโลยีพิเศษนะครับผมที่เป็นเทคโนโลยีของพวกเขาเองเอาไว้ใช้กับแบบใต้น้ำอะไรแบบนี้นะครับผมมีเทคโนโลยีพิเศษอยู่มากมายเหมือนกันแต่เทคโนโลยีตรงนี้ดูจะเหมือนพัฒนาแยกขึ้นมาไงถูกไหมแบบมันก็อยู่ของคนโลกใต้น้ำไปแต่ Wakanda เองอ่ะมันมี base เทคโนโลยีมาจากเทคโนโลยีของมนุษย์ทั่วโลกด้วยนะครับแล้วก็เอามาพัฒนาต่ออะไรแบบนี้ถูกไหมก็ทำให้ Wakanda ถ้าพูดกันตามแบบความพัฒนาเนี่ยดูจะมีเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำกว่าแต่ก้าวล้ำกว่าไม่ได้แปลว่ามันอาจจะดีกว่าในทุกด้านมันอาจจะมีบางด้านที่เทคโนโลยีของแอตแลนติสดีกว่าเพราะแอตแลนติสเองอ่ะก็มีข้อได้เปรียบหนึ่งเลยนะครับผมมันเป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเองอ่ะไม่ได้มีการเจือปนจากแบบมนุษย์หรือว่าไม่มีการเจือปนจากใดๆทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้แอตแลนติสอ่ะมีทรัพยากรจากทะเลทั่วโลกเลยนะครับก็ถือได้ว่าแบบมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่มากๆอ่ะเนาะก็จะให้มีเทคโนโลยีที่แบบว่าเฮ้ยอาจจะดีกว่าวากันดาในบางด้านเนี่ยก็คงไม่แปลกอะไรแต่โดยรวมผมก็คิดว่าวากันดาเนี่ยก็น่าจะมีมากกว่าอยู่ดีนะครับแล้วก็ถ้ามาดูในแง่มุมของในแบบเวอร์ชันหนังที่เปลี่ยนจากแอตแลนติสเป็นทาล็อกคานเองเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีการผูกเข้ากับตำนานเทพเจ้าหรือว่าเรื่องราวของเวทมนต์เข้าไปด้วยอย่างในตัวอย่างเองก็จะมีช็อตที่เราได้เห็นชาวทาล็อกคานเนี่ยเหมือนใช้ เวทมนต์ของพวกเขานะครับผมความสามารถของพวกเขาอย่างหนึ่งแล้วกันในการที่จะร้องเพลงออกมาเนี่ยแล้วก็กล่อมมนุษย์ให้แบบขาดสติแล้วก็จะเดินตกน้ำลงไป ซึ่งพลังตรงนี้ก็คล้ายคลึงกับพลังของสิ่งมีชีวิตที่ชื่อไซเรนนะครับผมเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานนั่นเองก็คิดว่าตำนานไซเรนของ MCU เนี่ยก็น่าจะมาจากชาวทาล็อกคานนี่แหละเพราะฉะนั้นชาวทาล็อกคานดูจะมีพลังแบบเยอะอยู่แล้วทำให้การพัฒนาเทคโนโลยีของพวกเขาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องทำมากขนาด Wakanda แล้วก็เราสังเกตได้เลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยยังคงใช้อาวุธแบบดั้งเดิมอยู่ไม่ว่าจะเป็นหอกเป็นดาบหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับตรงนี้เอง Wakanda ก็ใช้เหมือนกันแต่ก็ Wakanda ก็จะมีแบบเทคโนโลยีแบบเฮ้ยเอามาปรับปรุงให้มันเหมือนยิงลำแสงยิงพลังอะไรออกมาได้เนาะยิงคลื่นยิงนู่นยิงนี่ออกไปได้เหมือนกันนะ Wakanda ดูเหมือนว่าจะแบบเน้นความล้ำมากกว่าส่วนทาล็อกคานเองเนี่ยความล้ำของมันอยู่ตรงไหนนะครับก็คือเทคโนโลยีพิเศษที่น่าจะมีแค่ในทาล็อกคานเท่านั้นอย่างเวลาชาวทาล็อกคานขึ้นมาบนบกเนี่ยก็จะมีหน้ากากหายใจอยู่ตรงนั้นเองก็คิดว่าอ่ะมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆแหละแต่มันอาจจะไม่ได้แบบดูมีลักษณะเหมือนกับความล้ำในแง่มุมของมนุษย์ทั่วไปเท่าไหร่อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหดูหุ่นยนต์อะไรแบบนั้นมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ผสมกับความพื้นบ้านอะไรต่างๆเข้าไปนะครับโดยรวมถ้าถามว่าใครเจริญกว่ากันเนี่ยนะครับผมถ้าพูดกันในแง่ของเทคโนโลยีนะผมคิดว่า Wakanda เนี่ยเจริญกว่านะครับแต่ทาล็อกคานก็ไม่ได้แปลว่าไม่เจริญเลยนะก็ถือได้ว่าเจริญมากๆเหมือนกันนะครับผมแต่มันจะไปอีก way นึงเลยอ่ะคือไม่ได้มาใน way แบบมนุษย์อ่ะเป็นเจริญในอีกแบบนึงเป็นเทคโนโลยีของตัวเองเป็นเทคโนโลยีของโลกใต้น้ำไปเลยนะครับก็คงจะสรุปได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไว้เรารอดูกันในหนังอีกทีนึงนะว่าในหนังเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ยังไงกับผมลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ